สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ Loki กันนั่นเองก็เรียกได้ว่าจากซีรีส์ Loki เนี่ยก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยถูกไหมแล้วตัวของ Loki ซีซั่นสองเองเนี่ยก็มาอย่างแน่นอนนะครับ แต่เรียกได้ว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ได้มีข่าวออกมานะครับว่า Loki เนี่ยจะกลับมาเร็วกว่าที่เราคิดเอาไว้นะครับผมที่แบบว่าตอนแรกเนี่ยเราคงจะต้องรอเจอ Loki นะครับผมใน Loki ซีซั่นสองเลยถูกไหมเพราะว่า Loki คนนี้เองเนี่ยไม่ใช่ Loki คนเดียวกับที่อยู่ในจักรวาลหลักครับ Loki ในจักรวาลหลักเนี่ยตายไปแล้วนะครับผมอันนี้เป็น Loki ที่เป็นตัวแปรนะครับเป็น Loki ใน multiverse นั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะโผล่มาเป็น cameo เล็กๆได้นะครับผมใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะครับผมแต่แบบว่าหลายๆคนเนี่ยก็คาดเดาว่าไม่น่าจะมาในเรื่องนั้นนะครับหรือมาก็มาแวบเดียวจริงๆ แต่จะมีการปรากฏตัวที่ออกมาค่อนข้างจะจริงจังนะครับผมใน Thor Love and Thunder หรือว่าต่อภาคสี่นั่นเองครับแต่ก็เรียกได้ว่าอันนี้ก็ยังไม่ confirm นะว่าจะมาในหนังภาคไหน แต่เรียกได้ว่ามันก็มี สอง เรื่องนี้เลยครับที่กำลังน่าครุ่นคิดน่าแบบฉงนใจกันอยู่ เพราะว่าเรื่องราวนี้มันเป็นประเด็นได้ขึ้นมา เพราะว่านักพากย์ชาวเยอรมันที่เป็นผู้พากย์เสียงของทอมฮิดเดิลสันเนี่ยได้พูดขึ้นมานะครับผมลงใน TikTok ว่าในตอนนี้เองอ่ะเขากำลังอัดเสียงให้หนังใหม่ของ Marvel อยู่ แต่เขานะครับผมไม่สามารถบอกได้ว่ามันคือเรื่องอะไรนั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าเฮ้ยหลายๆคนก็บอกว่า Doctor Strange เนี่ยมันใกล้จะเข้าฉายเต็มทีแล้วกระบวนการนี้มันน่าจะเสร็จไปตั้งนานแล้วหรือเปล่า ถ้า Loki นั้นจะมาอยู่ใน Doctor Strange แต่หลายๆคนบอกว่ามันก็ไม่ได้รีบขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับผมมันก็เป็นไปได้มากๆ แล้วก็เชียร์มากกว่าด้วยซ้ำไปที่ Loki จะโผล่มาใน Doctor Strange เพราะว่าเรื่องก็บอกอยู่แล้วถูกป่ะ Multiverse of Madness ซึ่งแน่นอนแหละแม้ว่าในหนัง Spider-Man No Way Home เนี่ยตัวของ Doctor Strange กับตัวของ Peter Parker เองอ่ะอาจจะสร้างความวุ่นวายเอาไว้นะครับผมเกี่ยวกับ Multiverse ถูกไหมแบบว่าโหมายุ่งกับคอนเซปต์ที่มันไม่ควรจะยุ่งมายุ่งกับเรื่องราวที่มันไม่ควรจะมาแตะต้องอ่ะแต่จริงๆแล้วคนที่ทำให้เรื่องราวนี้เนี่ยมันเละตุ้มเป๊ะไปกว่าเดิมเนี่ยนะครับก็คงจะเป็น Loki ถูกไหมจริงๆ Loki เนี่ยทำมากกว่า Doctor Strange อีก Doctor Strange เนี่ยทำน้อยมากๆเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้ามันโผล่มาใน Doctor Strange in Multiverse of Madness เนี่ยมันอาจจะแบบว่าโอ้โหกลายเป็น team up กันระหว่าง Loki กับ Doctor Strange มันจะเป็นอะไรที่แบบเกินฝันของเรามากๆเลยถูกไหมอาจจะโผล่มาในช่วงแบบหลังช่วงท้ายของหนังหรือเปล่านะครับแล้วก็แบบอาจจะมีบทต้องมาช่วยกันสู้อะไรแบบนี้ ตอนนั้นวานด้าอาจจะกลายเป็นตัวร้ายไปแล้วหรือเปล่าโอ้โหก็เรียกได้ว่าน่าคิดเป็นอย่างมากครับแต่โอเคนะครับผมอันนี้คือใน part ของ Doctor Strange นะว่าถ้า Loki มาเนี่ยน่าจะเป็นแบบนี้ซึ่งคิดว่ามันอาจจะพลิกแพลงได้ค่อนข้างจะยากอะเนาะว่ามันแบบจะมายังไงไปยังไงอะไรแบบนี้นะครับแล้วทีนี้เองเนี่ยนะครับผม ถ้าเกิด Loki เนี่ยนะครับได้มาอยู่ใน Thor Love and Thunder หรือว่า Thor ภาคสี่เนี่ยเฮ้ยมันจะเป็นยังไงเลยครับก็เรียกได้ว่าผมคิดว่ามันก็มีโอกาสมาเหมือนกันเพราะว่าในเรื่องนี้เองเนี่ยจะมีเรื่องราวของ God Butcher มาด้วยถูกไหม God the God Butcher ผู้สังหารเทพเจ้าแล้วก็มีรายงานว่าจะมีเทพเจ้าเนี่ยจากแบบศาสนาอื่นๆมาด้วยนะครับผมอย่างที่มาแน่นอนเลยก็คงจะเป็นซุสนะครับที่นี้เองเนี่ยนะครับผมมันจะเกิดอะไรขึ้นเลยครับก็เรียกได้ว่าเรื่องราวของเทพเจ้าอ่ะมันก็อาจจะคาบเกี่ยวกับความเป็นไปได้ความเป็นจริง multiverse อะไรแบบนี้ไง Loki อาจจะต้องมาช่วย Thor ก็ได้นะครับผมถ้าแบบเหมือนปล่อยเอาไว้เนี่ย Thor กับเจนฟอสเตอร์ตายอย่างแน่นอนอะไรแบบนี้แล้วก็เรียกได้ว่ามันก็มีการแบบเรื่องราวที่ไปแบบเอาค้อนโยเนียจากแบบ multiverse อื่นมาแล้วถูกป่ะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการที่จะเอา Loki มาก็คงจะไม่แปลกอะไรเพราะว่าอย่างในเวอร์ชันของ comic เนี่ยการที่จะจัดการตัวของ God Butcher ได้อะต้องใช้ Thor ถึงสามคนเลยนะครับเรียกได้ว่าแบบเอามารวมกันเลยอดีตปัจจุบันอนาคตนะครับผมก็เรียกได้ว่าจัดการคนคนเดียวต้องใช้ถึงสามคนเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าการที่ Loki จะมาเนี่ยโอ้โห reunion ของพี่น้องคู่นี้ก็น่าสนใจมากๆเหมือนกันถ้ามาจริงอ่ะผมว่าว้าวกว่าการที่ Loki ไปโผล่ใน multiverse อีกเพราะว่าเรื่องของ multiverse กับ Loki อ่ะเรารู้ว่ามันมาแน่นอนอยู่แล้วถูกปะแล้วแบบว่าถ้าเรามามองดูอ่ะในแบบฉากตายของ Loki อ่ะมันก็เป็นอะไรที่เศร้ามากๆนะแล้วก็โชว์ให้เห็นว่า Thor เนี่ยรัก Loki มากๆจริงๆแล้วทีนี้เองอ่ะพอ Loki อีกคนมาเป็น Loki ที่ยังไม่ได้รู้ว่าแบบพี่ชายอ่ะรักตัวเองขนาดไหนมาได้มาเจอกันอาจจะตีกันก่อนแล้วสุดท้ายก็กลับมา reunion กันใหม่แล้วก็สุดท้ายก็ต้องจากกันเพราะว่า Loki ต้องกลับไปทำภารกิจของเขาที่จะต้องกอบกู้ multiverse อะไรก็ว่าไปเนี่ยจะยิ่งแบบ epic เข้าไปใหญ่เลยถูกไหมก็เรียกได้ว่าสำหรับผมเองเนี่ยเชียร์ให้ออกมานะครับผมใน Thor ภาคสี่หรือว่า Love and Thunder นะครับหรือถ้ามาแบบใน Doctor Strange จริงๆเนี่ยก็ขอให้ร่วมมือกับ Doctor Strange ก็เรียกได้ว่ามันน่าสนใจมากๆเลยนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมก็คงมารายงานข่าวกันแค่นี้แล้วเดี๋ยวในพรุ่งนี้เนี่ยจะมีคลิปที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมจะมีกิจกรรมพิเศษในช่องเราด้วยนะก็เดี๋ยวรอดูกันนะยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ยังไงกระผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ